สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมานำเสนอเกี่ยวกับตัวกล้องถ่ายภาพความร้อนนะครับ ในรุ่น R450 ในรุ่น R450 นะครับ จะเป็นกล้องที่ มีความละเอียดของตัว detector นะครับ อยู่ที่ 480 คูณ 360 พิกเซลนะครับ นอกจากนั้นแล้วเรายังสามารถทำ ฟังก์ชัน Super Resolution หรือ เป็นฟังก์ชันที่เพิ่มความละเอียดของตัวเซ็นเซอร์ขึ้นอีก 4 เท่านะครับ จะเพิ่มจาก 480 คูณ 360 เป็น 960 คูณ 720 พิกเซลนะครับ ต่อไปนะครับเราจะมาดูที่สเปคฟังก์ชันของตัวเครื่องนะครับ ใน กล้อง R450 นะครับ ซึ่ง R450 ธรรมดานะครับ ที่ไม่มี Pro จะสามารถวัดอุณหภูมิได้ที่ -40 ถึง 650 องศา C ในรุ่นของ R450 Pro นะครับ จะสามารถวัดอุณหภูมิได้ตั้งแต่ -40 ถึง 1,500 องศา C ในส่วนของ Single Image นะครับ ก็คือเป็นการเซฟภาพนิ่ง เพื่อนำภาพที่เราทำการตรวจวัดในชิ้นงานหรือวัสดุต่างๆนะครับ มาทำการวิเคราะห์ผลนะครับผม ต่อไปนะครับจะเป็นในส่วนของโหมด SR Image นะครับ ตัว SR Image ก็คือจะเป็นการเพิ่มความละเอียดของตัว Detector ให้มีความละเอียดเพิ่มขึ้นอีก 4 เท่า หรือเทียบเท่ากับการใส่ตัว Telelens เข้าไปนะครับ ในส่วนของโหมดที่ใช้สำหรับการตั้งเวลาในการตรวจสอบหรือการบันทึกภาพนะครับ ตัวเครื่องเรายังสามารถถ่ายภาพมุมกว้างพาโนรามาได้นะครับ ต่อไปนะครับเป็นฟังก์ชันเสริมนะครับผมซึ่ง Ref Cal หรือว่า Self Cal นะครับ ซึ่งจะเป็นตัว บอกให้ตัวเครื่องนะครับ รู้ว่าณสภาพแวดล้อมขณะปฏิบัติงาน หรือว่าทำการตรวจสอบนั้นนะครับ อุณหภูมิสิ่งแวดล้อมเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ เพื่อทำการชดเชยค่าอุณหภูมิที่ถูกต้องให้ นะครับ หลังจากนั้นแล้วนะครับก็จะทำการปรับเทียบอุณหภูมินะครับผมจากตัว detector ถึงตัวเลนส์นะครับ ก็จะคือตัวเครื่องเนี่ยมันจะถูกเซตว่าระยะ distance เนี่ยจากตัว detector ถึงตัวเลนส์เนี่ยที่ระยะเท่าไหร่นะครับผมฟังก์ชันหนึ่งนะครับ ก็คือเป็นในโหมดของโหมด alarm นะครับ ซึ่งในโหมด alarm นะครับ จะถูกแยกย่อยออกเป็น 2 รูปแบบ เราจะมีตัวเสียง Alarm นะครับ เรียกว่า Alarm Sound ที่เป็นการเตือนเรากรณีที่เราตั้งเครื่องไว้มอนิเตอร์นะครับ อีกหนึ่งฟังก์ชันนะครับ ก็คือเป็น Alarm Color ตัว Alarm Color นะครับ จะใช้ ลักษณะของงานทางด้านการแพทย์นะครับ ก็คือเราสามารถใช้เอาไว้คัดกรองอุณหภูมิร่างกายของคนได้นะครับผม ในรุ่นของ R450 กับ R50 นะครับ ทั้ง 2 โมเดลนะครับ จะมีรูปทรงที่เหมือนกันนะครับผม ก็จะประกอบไปด้วยตัวชุดเลนส์นะครับ ตัว กล้องนะครับจะมีตัวจอ LED นะครับที่มีขนาด 3.5 นิ้วนะครับ ตัวจอสามารถหมุนได้ 270 องศา นะครับผม ต่อจากนั้นตัวกล้องนะครับทั้ง 2 รุ่นทั้ง R450 และ R50 นะครับจะมีตัว Viewfinder นะครับ ตัว Viewfinder จะช่วยให้เราทำงานในที่กลางแจ้งได้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับ คือจะตัดแสงรบกวนจากสภาพแวดล้อมภายนอกออกนะครับ ตัวเครื่องสามารถปรับ auto scale หรือว่าช่วงห่างอุณหภูมิของ จุดที่เราตรวจสอบได้อัตโนมัตินะครับผม ตัวเครื่องยังมี ปุ่มกดในส่วนของ auto focus ให้นะครับ แล้วมาพร้อมกับปุ่ม Run Freeze นะครับ จะเห็นว่าปุ่ม Run Freeze สีแดงเนี่ยจะมีอยู่ 2 ตำแหน่งนะครับ ในเวลาทำงานในที่มืดนะครับผม NEC Avio ของเรานะครับ ได้มีการใส่ในส่วนของตัว LED ลงไปในตัวเครื่องนะครับ จะทำให้เราสามารถทำงานในที่มืด นะครับ ครับเราจะมาพูดถึงกล้องอินฟราเรดของ Avio นะครับ รุ่น R550 นะครับ ซึ่ง R550 นะครับจะเป็นกล้องที่มีความละเอียดสูงนะครับ ในตัวกล้องของ R550 นะครับจะสามารถทำ frame rate หรือว่าความเร็วในการ detect อุณหภูมิเนี่ยได้สูงถึง 120 เฟรมต่อวินาทีนะครับ ตัวเครื่องของเรานะครับยังสามารถเลือกโหมดการวัดหลายรูปแบบนะครับ ใน R50 Pro นะครับจะสามารถบันทึกในส่วนของ Movie Record ได้นะครับ ต่อจากนั้นนะครับเราจะมาดูกันที่ตัวอุณหภูมินะครับ ในรุ่นของ R550 Pro นะครับ จะสามารถวัดอุณหภูมินะครับ ได้สูงสุดถึง 2,000 องศา C นะครับ โดยในช่วงอุณหภูมินะครับ -40 ถึง 2,000 องศา C นะครับ ก็คือจะสามารถแยกฟังก์ชันออกมาให้เรานะครับ เป็น range นะครับ คือ range หนึ่งเนี่ยจะสามารถวัดอุณหภูมินะครับ ได้ที่-20 ถึง 60 องศา C range ที่2นะครับจะสามารถวัดอุณหภูมิได้ตั้งแต่-40 ถึง 120 องศา C Range 3นะครับ จะเป็นช่วงอุณหภูมิตั้งแต่ 0 ถึง 650 องศาซีนอกจากนั้นแล้วในตัว range 4นะครับของเรานะครับ ยังสามารถวัดอุณหภูมิได้สูงสุดถึง 2,000 องศา ต่อไปนะครับเราจะมาดูการใช้งานตัวเครื่องนะครับ ตัวเครื่องของเรานะครับ วัดช่วงห่างอุณหภูมิให้ได้อัตโนมัตินะครับ โดยการใช้ปุ่มกดของ Auto Scale นะครับ พอเราปรับ Auto Scale ปุ๊บนะครับ1ทีนะครับ จะเห็นว่า ตัวเครื่องนะครับจะทำการปรับช่วงห่างอุณหภูมิที่เหมาะสมให้นะครับ กับอุณหภูมิที่เราทำการวัดนะครับผมหลังจากนั้นแล้วนะครับ พอเราได้ช่วงอุณหภูมิที่เหมาะสมนะครับ เราก็จะปรับในส่วนของโฟกัสนะครับ โดยการกดปุ่ม auto focus นะครับ รอโฟกัส ให้ได้นะครับ ก็คือเราปรับไปตามตำแหน่งของตัว ภาพนะครับ จะเห็นว่าตัวกล้องนะครับจะจับภาพที่ชัดให้นะครับ จะทำให้เราเห็นอุณหภูมิที่แตกต่างได้ชัดเจนนะครับผม